อ่าวันนี้เราจะมาสาธิตการใส่ปุ๋ยนะ
ปุ๋ยยี่ห้ออะไรคะ
คินแมนจ้านวัตกรรมใหม่
ค่ะ จะใส่ให้ดูทั้งทุเรียนเล็กและทุเรียนโตเลยเนาะ
เพราะว่าคนที่เขา ชอบมามาไล่ทิศชอบถามว่าต้นใส่กี่กิโล
อ่า
ทีนี้เราจะมาพูดกันถึงหลักความจริงว่าทุเรียนอ่ะ อ่าอ่าอย่างของน้องนี่กี่ปีคะ
สองปี
สองครับ
อ่าสองปีสองปีต้นเท่านี้ใช่ปะแล้วถ้าเราไปดูสองปีที่ไร่ทิพย์มันจะมีลูกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราไปบอกเอาไร่ทิพย์มาเป็นเกณฑ์
มากเกิน
ที่นี่ก็จะมากเกิน แต่ถ้าเอาของน้องเป็นเกณฑ์
ที่ไร่ทิพย์ก็ไม่พอ
ที่ไร่ทิพย์ก็ไม่พอ เพราะฉะนั้นลักษณะการใส่ปุ๋ยพี่จะบอกได้เลยใส่เราดูเม็ดปุ๋ยเอา แล้วเราดูทรงทรงพุ่ม ต้นนี้ทรงพุ่มเขาเขามาได้แค่นี้โทษทีนะที่เอาเท้าชี้
ครับ
เขามาได้เท่านี้ เพราะฉะนั้นหลักการของรากเขาเนี่ยเขาจะอยู่ระดับเนี่ยเนี่ย แต่เราก็ให้รากฝอยเขากินด้วยเนี่ยเราจะอ่อยบางๆตามเม็ดปุ๋ยเนี่ย เราไม่ต้องหยิบกำใหญ่ปุ๋ยเวลาใส่ไม่ต้องไปหยิบกำใหญ่อย่าไปคำนวณด้วยกำ กำใหญ่เราเวียงไปไม่ได้ทั่ว เพราะว่าปุ๋ยเราใส่น้อยแล้วเราใส่บ่อย
เห็นการตักแล้วก็เหวี่ยงพรวด
เออ
อ๋อเข้าไปถึงข้างในโคนก็ได้
เออก็จะให้เขากินด้วยเขาเพราะเขามีรากเล็ก
ก็คือให้ให้ทั่วแหละ แต่ก็อยู่ในรัศมีนี้
เออ เนี่ยแค่นี้เองการใส่ปุ๋ยเนี่ย
รัศมีใบ ดูลักษณะการเห็นเม็ดปุ๋ยก็
ไม่เปลืองเลย เออไม่เปลืองเลยเนี่ย
ไม่ต้องหนามาก
เราโอ้โหถ้าเราไปทำแบบนี้ไฟพวดมันไปเป็นพวดเมื่อไรจะได้กินน่ะเดือนยังไม่หารากเลย
ก็เห็นเขาตัก
แต่แต่แต่ที่ผมใส่ครับ <laughs> ผมใส่อย่างนี้
อืม
นี่กำมือมาก
โอ้ปะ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 
เนี่ยผมใส่ผมใส่แค่นี้
ไปเอาต้นอื่นมั่ง
เอาตอนอื่น ไม่ได้ไม่ได้ไม่
อ๋อ ตรงโคนแถบ
ไม่ไม่ได้
มัน
รอบนึงอ่ะ
มันไม่ทั่ว
แถบโคนไม่มี
ไม่
ไม่ได้เข้าไป
เลย
ทั่ว
ข้างใน
อันเนี้ยมันจะทำให้ทุเรียนโตเร็วมากเหมือนไร่ทิพย์ที่ว่าสองปีเกือบจะมีลูก
อ่า อ๋อเทคนิค
เพราะว่ารากทุกรากที่เขาอยู่บนพื้นดินนี่เขาจะได้กินหมดเลย
จ้ะ
ถ้าแม่ใส่แม่จะใส่แบบนี้แหละ
อ่าได้ขอดูต้นใหญ่
อ่ะนะเนี่ยเม็ดปุ๋ยอยู่ระดับนี้เลยนะ
ขอดู อ่า ความความหนาของเม็ดปุ๋ย
ครับครับ
เออคือคือไม่มากแต่แต่แต่รากทุกรากได้กินหมดเลย
ประมาณนี้ ทุกใส่ทุกทุก ทุกทุกยี่สิบวัน
ทุกทุกยี่สิบวัน
โอเค
ถ้าเดือนเนี่ยมันจะห่างไปหน่อยเพราะว่า อ่าเขาจะเขาจะโตไม่ต่อเนื่อง
อืม
เพราะไรที่ทดลองมาแล้วถ้าเราใส่แบบนี้ทุกยี่สิบวันโอ้โหเขาโต นะคะอ่ะเรามาดูต้นใหญ่กันนะคะ
ต้นนี้ประมาณกี่ปีคะ
น่าจะหก
ประมาณหกปี
เฮ้ย
หกตั้งแต่สมัยขนุนเนี่ย
ขนุนก็ขนุนตั้งเจ็ดปีแล้วนี่โค่นมาตั้งสองปีแล้ว
เออเนี่ยก็ก็คือทรงพุ่มก็คือเนี่ย
มันจะสิบปีไปแล้วมั้งเนี่ย
รอบทรงพุ่ม
อ่า ดูรอบทรงพุ่ม
เอา เสาไว้ก่อน
นะเนี่ยถ้าพิษถ้าพิษทำน้ำพิษจะต่อมาปื๊ดนี่อีกอันเลยตรงเนี้ย
เพิ่มน้ำด้วย
เพิ่มน้ำตรงเนี้ยอีกอันแล้วเดี๋ยวโอ้ทุเรียนราชาชาติเลย
อ๋อสี่ อ๋อสี่สี่สี่หัวเลย
ใช่ใช่ใช่มาตรงเนี้ยอีกขวงเลยมางั้นตรงเนี้ยมันแหว่งค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยมาตรงเนี้ยอีกขวงแล้วแล้วทุเรียนนี่เดี๋ยวทั้งลูก
อื
การให้น้ำดีเนี่ยมันมีผลในตอนเป็นลูกด้วยนะ
ครับ
ลูกของเพชรที่ไรชิปอ่ะ หายโลครึ่งสี่โลสี่โลแปดเนี่ยใช่ไหมลุงเท่าไหร่ที่ให้ขายลุงแปดร้อย สี่โล อ่ะเราดูกันนะเราเริ่มต้นตั้งอ่ะเนี่ยเรากะทุเรียนเนี่ยเรากะนะ
ครับ
ว่าทรงพุ่มก็แค่นี้รากเขาจะอยู่แค่นี้เราเราจะต้องเริ่มต้นตรงนี้ก่อนเนี่ย แล้วคราวนี้เราก็อ่อยไป อ่อยไปเนี่ย อ่อยไปเนี่ยกระจายหมดเลย
เอาคล้ายๆกับต้นเล็ก นะ
มันก็ต้องเวียงแล้วพ่อ
เราเดินรอบทรงพุ่ม แล้วเราอ่อยไปด้วย
ให้มาใส่ ถามว่าใส่ปุ๋ยหรือเปล่าแม่มาไม่เห็นเม็ดปุ๋ยเลยใส่ใส่ มันใส่ตรงเวียกไว้ตรงข้างนอกเลย
ใช่ไหมเราจะไม่ผ่านเลยเพราะเราอยู่นอกทรงพุ่มนึกออกไหม
อ่า
แต่ถ้าเราไปอยู่ในต้นเราจะอ่อยไม่ถึง การเดินใส่ปุ๋ยเนี่ย
เหมือนเวียนเทียน
ใช่
เอากี่รอบคะ
รอบเดียวค่ะ
อ่ารอบเดียวนะไม่ต้องสามรอบ
เนี่ยเราเดินรอบทรงพุ่มเขาแล้วเราอ่อยเข้าไหน
โอเค
แล้วทีนี้เขาจะสมบูรณ์เลยเพราะว่าถ้าถ้าเราไปอยู่ในต้นที่เราอ้อยมานี่เกินมั่งขาดมั่ง
จ้ะ
แต่ถ้าเราเดินอยู่นอกทรงพุ่มแล้วเราอ้อยเข้าไหนเนี่ย
คือคุมระยะไปด้วย
คุมระยะเราปุ๋ยนี่ไม่ต้องกลัวเม็ดปุ๋ยนี่กระจายฟืดแล้วไม่ได้เปลืองเนี่ย ปุ๋ยเอามานะนิดเดียวต้นใหญ่ก็ได้ต้นเล็กก็ได้
อืม
แล้วเขาจะเขาจะลักษณะนี้ตลอดงาม แล้วดำเนี่ยการการใส่ปุ๋ย
แพ็คเหลือก็ใส่นี่ไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูเรามาดูอ่ะน้องแพ็คน้องแพ็คใส่ใส่ต้นเล็กให้ยายพิษดูหน่อยอ่ะแม่ให้น้องแพ็คก็ลองใส่ให้ดูหน่อยแล้วนักเรียน <laughs> อ่าต้นต้นไหนดี
ตอนนี้นะ
ใส่ต้นใหญ่ไปเลย
จับน้อยๆปุ๋ยจับน้อยๆอย่าจับเยอะ
อ่า
อย่าจับน้อยๆปลายมือ
ต่อต่อต่อทางนี้ ทางนี้
เอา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 ไว้ให้มันถึงโคนด้วยครับ ครับผม
นี่นะ
สสองระยะสองระยะไม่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 ถูก
อย่างนี้หนึ่งแล้วก็อย่างง้นสอง
ไม่ถูกน้องครับ ไม่ถูก อ่ะเดี๋ยวต่อไปต้องหัดใส่ปุ๋ยกันนะ
อ่าต้องมีต้องมีการเทส
เนี่ย
ก็มาใส่แบบ
ขั้นแรกอ่ะนี่ทิ้ง
ครับ
แล้วเราสะบัดไปนี่ทิ้ง
ถามว่าใส่ปุ๋ยก็ต้อง
ออกไปโดนโดนต้นนั้นโคนได้เลย
แล้วก็นี่ทิ้ง เออนี่ทิ้งเห็นไหมเนี่ย
ครับ
แล้วก็นี่ทิ้งเนี่ยแล้วก็ไปนี่ทิ้งเนี่ย
อ๋อใกล้ทิ้งไกลทิ้ง
แล้วก็ไปไกลทิ้งเนี่ย จับน้อยๆเนี่ยจับน้อยๆเนี่ยแล้วก็ไปเนี่ยนะเนี่ยแล้วก็ในทิ้งเนี่ย เนี่ยแล้วก็ไปเนี่ย
อ่ะให้น้องเพชร
แล้วก็ในทิ้ง
หน้าหนึ่งข้างหนึ่งนะคะ องศาแบบ แทงทะแยงเก้าสิบองศา
ใส่ปุ๋ยเนี่ยแบกโคตรเก่งเลย
<laughs>
พี่ปลา หมด
โอเค <laughs> จบหลักสูตรการใส่ปุ๋ยนะคะ ที่เหลือเตรียมสอบ